ก็เทปูนเสร็จแล้วเนาะตอนนี้ก็ปรับระดับด้านบนนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เทอีกชั้นหนึ่งนะครับ จับขอบนะครับ ให้มันได้ระดับ มันจะมีระดับ
เขียนให้ได้ระดับ ระดับ
เดี๋ยวตรงกลางเราจะเทอีกนะครับ กลางเราเทอีก เดี๋ยวเอาทรายลงนะครับ ทรายลงด้วย
ก็
นี่
อีกชั้นหนึ่ง
ลอตเตอรี่ก็มาแบบนี้นะซื้อทำไมพี่น้อง
ก็จะเป็นบันไดขึ้นนะคะเวลาขึ้นก็จะเป็นขั้นบันได
ป้า
เสร็จแล้วก็
ป้าลอตเตอรี่
จะ
<laughs>
ขึ้น
นั่งลิ้นไฟอีกละ
ขั้นบันได
จะเป็นขั้นบันไดขึ้นไปเนาะ อันนี้เป็นชั้น1ชั้น2นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เทชั้น3นะครับ
สามขั้น
มันแต่เลขศูนย์เนาะโอ้ยค่อยก็มีซื้ออะพี่เนาะมารอชูนบ่ เอาแม่พี่น้องมาซื้อซอยเพิ่นแม่
ลงไปไหนอะบอกว่านั่น รถ
โอนได้โทรศัพท์เพิ่นก็ได้แอปโอนครับ ดีได้ ครับมี มันเลยอีเบะร้อยแน่ร้อยน้องเพื่อนแน่ ไม่ซื้อหรอก ซื้อ
ใจก็จะดีนะ
มาอีเบะ จักอ๋อจักเนาะจักลูกเด้ออีเบะเด้อ เด้อ ซื้อ ไปแม่น้อง ย่าเอ็มมาซอยแน่ซื้อซอยเพื่อนแน่ ไหนลุงพันธุ์ซื้อซอยเพื่อนแน่ลุงพันธุ์ ขายได้เยอะเลยนะ
แจ๋ว สวยเลย ตรงกลางก็เสริมทรายเนาะจะได้ไม่ใส่ปูนเยอะ
ค่อยมีได้เงินจังหวะแยกค่อยมีได้เงินใช้รถมีได้ เจ้าค่อยบอกเจ้าไป ค่อยได้ทราบบ้านเจ้าไปขาย ร้อยแบบนี้ เดี๋ยวจะมา ก็มานอน นี่เบอร์จะคัดนี่นะเบอร์ ละ80
พี่ชัยก็ปรับ ขอบตามหลังนะครับลุงจะเกลี่ยมา เข้ามุมเข้าขอบ โอ้สวยสวยนะครับสวยละ ขอบนี้เรียบเนียนแล้วขอบ
เจ้าไหน เจ้าที่ว่า
เหลือตรงกลางนะครับตรงกลางก็จะเอามาใส่อีกชั้นหนึ่งพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เทเสริมอีกชั้นหนึ่ง
มีการมีคนป่วงเนาะ
อะไรว่าเราเอาเรา
โอ้ยเขาพรรษาถึงสมพอ
โอ้นี่เลขงามนี่นี่เนาะ
ขึ้นฮอดบ้านวะ
เราสู่มันละออกพรรษาแล้วจังสิเศร้าป่วงนะ
เนาะค่อยจะได้อยู่
อีก3 เดือนมาแล้วจังสิเศร้าป่วงนะ
ค่อยเส้นได้ปะ
โอ้ยเส้นซาดนี่บ่
เส้น
ใส่เพิ่นซาดหน้าบ่ เพิ่นมีเส้นแล้วเฮ้ย
ค่อยก็จะเส้น เออไปเป็นเนาะ ค่อยจะได้ ค่อยเห็นเพิ่นยืนดน
โอ้ย ผมว่าได้ยืนโดนแล้วรับผิดชอบ
บุกบ้านนี่แหม
เบื้องหน้าค่อยอยู่หันต้นหูจักค่อยพุ่นละ
เจ้าหูจักบอก
ทีแรกแล้วบ่หูจักแล้วบ่ ไปซื้อลอตเตอรี่น้ำลาว3 ฉบับแล้วจึงหูจักค่อย
บ่ มันถือ
คันบ่ซื้อนี่บ่ฮู้จักแท้ๆครับว่า
ชื่อแล้วเนาะ
ไว้ถามแน่ แพงเจ้าน่ะได้คนซื้อนำอยู่บ่ เขามาซื้ออยู่บ่
แม่ค้าหุ่นเพรียวมากนะ
เก็บกระเป๋าเนี่ย
นั่นเลย
เริ่มแล้วเป็น
เช่าห้านี่มันขายอยู่บ่เช่า5 บาท
ไงพี่ชัย สวยนะ
ปรับเยอะ
เป็นไรพี่
ใกล้เคียงนะลุง
ใกล้เคียงแล้ว
ใกล้เคียงใกล้เคียงมากเลย
ใกล้เคียงพอแบบใกล้เคียงแล้ว
ว่า
ใกล้เคียงแบบนี้พรุ่งนี้เราขึ้นแบบอีกทีนี้เราคำนวณให้พอดีเลย
ที่แรก เราปรับอีกรอบนึงก็โอเคแล้วครับ
คือ เราได้สัก10 เซนเนี่ย เวลาเรา
ทราย
ปรับเทคปูกระเบื้องอ่ะ
ครับ
เราก็ใช้ ปูนคลุกกับ
มา
อ๋อคุณคุกใส่
ทรายอ่ะ ปูนคลุกทรายจับระดับเอา มันก็จะหนาได้อยู่ดิ
เพราะว่ามันปรับโหลดขึ้นไม่ได้เพราะปรับมันก็ดันออกเหมือนเดิม
พอแล้วเดี๋ยวให้มันเซ็ตตัวนิดนึงค่อยๆไล่พี่
70 80 90
ค่อยๆไล่ไป
โอเวอร์โหลดหรอบ่
ฮะ
โอเวอร์โหลดหรอบ่ มันดันมันก็ดันออกมันไม่ได้ซับ
โหลดอีกนิดนึง
สับไฟฟ้าไปมันว่า overload เนี่ย
โอ้โหไม่อยากจะเชื่อ
เอาแล้วเอา
เขาเทปูนเสร็จแล้วนายโพธิโผล่มาพอดีเลย
พอดีว่าผมเมื่อกี้ใจว่าจะลงไปลืมไปโอ้ยเราลืมใส่รองเท้าบูทมา
อะไรจะเป๊ะเวอร์ขนาดนี้ ไม่น่าใช้งานนายโพธิทำแบบเลย น่าจะให้ไทยบ้านนอกทำแบบให้
รองเท้าบูท รองเท้าบูท
ลุงเอสในนอนหลับ
ฮะ
ฮะ
เอสในนอนหลับในรถ
ไม่ได้รับผมซูมมาอยู่
เอาค่อยกระถามก้อนเฮือนเจ้าอยู่มองเลอตรงเฮือนเลยบอก
<laughs> ผมซูมมาซุ่มเงียบอยู่
เรื่องเมื่อกี้
มองล่างมาเลย
สิซื้อให้สิเหรียญสาวน่ะทางน่ะ
ซื้อหรือจะจีบ
เดี๋ยว
จะซื้อหรือจะจีบ จะซื้อหรือจะจีบ
จ่าเอ็มไม่พูดผมก็ไม่สังเกต
เขาคือลายเบอร์แท้นี้น่ะ
จะซื้อหรือจะจีบอ่ะ
ทั้งสองอ่ะแหละ
โอ้ยอยากให้คนขายลอตเตอรี่ถอดแมสกับถอดหมวกจังเลย
เออ
โอ้ยอย่าถอดเลยเดี๋ยว
อืม
add ต้อง add ไลน์นะเพราะว่าเผื่องวดหน้าอยากได้เบอร์
จะหลงทางกลับบ้าน
เอาเบอร์โทรเจ้ามาดู
แค่
เออ
ค่อยมา
งวดหน้า
ซื้อ
งวดหน้าถ้ามันเต็มแผงนะมันเต็มแผงอ่ะ
เอา ถอดแมสมึงดูจะน้อยมึงดูนะ
ถ้าถอดแมสพวกเจ้าจะหลงทางกลับบ้าน
เอาถอดจะน้อยมึงดู
เอาตอนทอดแม่เราค่อยข้างหน้าอยู่
เพราะว่าพวกเจ้า
จะเซ็นพ้นประจายเงินเลยนะ
อยากอายเรากล้องไลน์ นี่ลุงพันธุ์นะครับผม
70 80 90
มุมกว้างนะลุงพันธุ์เป็นสไตล์มุมกว้างนะครับ
ครับผม โอ้สมเจ้านี่ก็ค่อยละซื้อค่อยเลือกเลยเนาะได้เจ็ดเนาะ
นี่นะครับล่าสุดเนาะเราก็เทปูนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเทชั้นที่3นะครับอันนี้ชั้น2เสร็จเรียบร้อยแล้ว สวยมากนะครับสวยมากๆเดี๋ยวรอดูนะครับเป็นชั้น บันไดขึ้นไปแล้วก็จะปูกระเบื้องนะครับ
เอาค่อยได้เงิน100เดียวนี่
โอ้ยบ่ได้ไปขายใส่ดอกเจ้ามื้อนี้อยู่หั่นละ อ้อมชีพอยู่หั่นละ